เออทำไมมันซูมวะ ทำไมมันซูม เดี๋ยวนะเช็ดเช็ดเช็ดกล้องแป๊บ ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้มาอยู่กับผมอีกแล้วนะบอลซึ่งวันนี้ผมก็จะมาสอนทำจดหมายรักนะ นะครับทุกคนแบบจดหมายส่งให้แฟนอะไรเงี้ยเออทำยังไงเดี๋ยวผมมาสอนนะวันนี้ เตรียมแค่เพียงเออ กระดาษกระดาษแค่นี้นะครับ กระดาษกับ เออกระดาษกับเทปนะครับเทปใสหรือเทปอะไรก็ได้ กาวสองหน้าก็ได้เพราะอันนี้ผมก็ใช้เป็นกาวสองหน้านะ กับลูกอมจะเอาลูกอมอะไรก็ได้นะครับ แต่ผมขอเลือกลูกอมเนี้ยเนาะ นะครับ อย่างแรกเลยก็คือตัดตรงนี้นะครับ ทุกคน ตัดตรงนี้นะครับ ตัด ตัดตรงนี้นะครับ แล้วก็ แบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมไปหยิบปากกาพวกปากกาอะไรมาแป๊บ แล้วผมอยู่นี่นะ โอเคผมได้แล้วปากกา เขียนชื่อคนที่เรารัก โอ้ มา แล้วนะ อ่าสมมุติจะเขียนแบบนี้ก็ได้นะครับทุกคน แล้วก็เก็บปากกาก่อน แล้วก็อันนี้นะครับ เอาลูกอมนี้นะครับ ติดลงไปตรงนี้ ชึบเอาลูกอมนะครับ ติดกาวสองหน้านะครับตรงนี้ ตรงนี้นะ เนี่ยครับ ติดกาวสองหน้า นี่นะครับทุกคน ไปอย่างนี้นะครับ ติดแบบนี้นะครับทุกคน นี่แบบนี้ก็ได้แล้วนะครับ ได้แล้ว ชึบแล้วก็จะได้อย่างนี้นะครับทุกคน แล้วก็แปะลงไปนะครับ ง่ายๆครับ อันนี้ง่ายๆ แล้วก็แปะลงไปนะครับ แล้วก็ พับนะครับ พับให้มันเป็นอย่างเงี้ย เดี๋ยวมันต้องใช้กาวสองหน้าด้วยครับอันเนี้ย คือแบบ มัน ซึ่งอันนี้ก็หาซื้อไม่ยากหรอก หาซื้อตามเซเว่นอะ เออเซเว่นจะมี อันละสิบบาทนะทุกคนอันเนี้ยอันละสิบบาท หาซื้อตามเซเว่นได้นะ อันละสิบบาท สามารถหาซื้อได้ ถ้าใครจะทำตามผมนี่ก็ทำได้เลยนะ ส่วนของผมอาจจะทำไม่สวยก็แล้วกัน เออของผมอาจจะทำสวยหน่อย นะครับ อันนี้คือจดหมายรักแฟนนะ บอกรักแฟนหรือจะบอกรักใครก็ได้อะเออ แต่ต้องดูด้วยว่าบุคคลคนนั้นชอบกินไอ้ลูกอมไหมเออ ต้องดูด้วยนะครับทุกคน ชุบชุบมาเชีย คือเวลาแกะไอ้เทปเนี่ย เวลาแกะกาวสองหน้าต้องแกะเบาๆนะครับทุกคนไม่งั้นไม่จะออกมาทั้งอันเลย แบบนี้คือแกะได้ ต้องให้มาดังแก๊บเลย นะครับทุกคน แบบนี้ก่อน แบบนี้นะครับทุกคน พับไปทบหนึ่งนะครับ แล้วก็พับอีกทบหนึ่ง เนี่ยครับ แล้วก็สามแล้วก็พับอีกทบหนึ่งนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ เราก็จะได้แบบนี้ครับ เดี๋ยวไว้ตรงนี้ให้รีดหน่อยนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับทุกคนแป๊บหนึ่ง ชึบชึบอ่ะใช่ อันนี้นะครับ ก็จะได้แล้วนะครับ แบบนี้ ทำอีกพูดถึงทำอีกอันหนึ่งก็ได้นะครับ เพื่อความแน่น จดหมายบอกรักแฟนนะครับ ซึ่งผมก็ไม่มีแฟนหรอก <laughs> เนี่ยเนี่ยอันนี้คือจดจดหมายบอกรักแฟนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละ บ๊ายบายนะครับสำหรับพรุ่งนี้เจอกัน บาย